ชื่ออะที่พี่ให้ยศอ่ะเห็นนะเอสอะที่มันเป็นรูปเอสอะ นั่นแหละ
ข้าคือเสือบ้อง
อะไรพี่ชื่อ
ข้าคือเสือบ้องผู้ยิ่งใหญ่
บอยไม่ใช่เหรอ
วันนี้มาออกลาดตระเวน
เอ้ย
ลุย
เดี๋ยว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  ไอ้นี่มันเคยรูดแฟนไม่ใช่เหรอ
นี่คืออาวุธคู่กายและเกาะชอบ และเกาะที่ชอบ
ที่พี่เติร์ดบอกอ่ะ
ของเสือบ้อง
ไอ้เนี่ยไอ้กายอ่ะ เออเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อพ่อโทรมา
เขาเดินหาศัตรูอย่างไม่เกรงกลัว
มีฮะมี เดี๋ยวพ่อโทรมาแล้วนะ อยู่ร้านเกมครับ ทำไมอ่ะ ว่า ฮะ
เด็กไม่ลง ลงยาแล เงียบวะ
โอ้
คนสี่สิบคน
แม่พ่อ พ่อโทรบอกแม่ยังอ่ะ
เออ โอ้โหแล้วกูจะไปดีไหมวะเนี่ย
บอกบอกวันไหน
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยใครวะ
เนี่ยอยู่บ้านฟาร์มครับ
พ่อบอกวันไหน
บ้านฟาร์มเหรอ ไม่ไปหรอกไอ้เหี้ย
ก็ไม่รู้ว่าขายยัง
โหลไม่เราอยู่เขาชีฟอร์มอยู่ยิงแล้วนะ
มันล่อกูแน่
เอ๊ะถามให้
ฮัลโหล
มันเอากูแน่ มันล่อกูแน่
สวัสดี ขอถามหน่อยหน่อย
พี่บอยเอานี่
ผมไม่มีปืน
เอารูปอ่ะ
ขอถามหน่อยหน่อย จะยิงเอาเลย
รูปตาแคน
สู้ครับเราไม่สนใจครับ
ขอถามหน่อยหน่อยดิ ได้ป่ะ
ทำยัง
โอ้โห เอ็มไอด้วยครับ
ฮัลโหลคุณเฟรม
มันตามกูมาปะวะ นี่ไง
โอ้ แม่ทำบอก แม่ทำบอกเล่นก่อนมา
ตาย เอาไม่ตาย เดินบวกเลยครับ เดี๋ยวบ้องไม่กลัว
ไม่ขอถามหน่อยหน่อย แค่นั้นแค่แรก
แคนอะไรอ่ะ แคนเข้าหน้าเลย แคนอะไรอ่ะ
ขอที่หน่อยขอหน่อย
เฮ้ยมันมาอีกแล้วเหรอวะ
ไฟเวท โอ้ตายระวังระวัง ตายตายพี่ตายตายตรงนั้นตาย
เสือบ้องไม่แม่นเลยว่ะ เพื่อกระสุนว่าเสือบ้องทำไรเนี่ย
โอ้โหตายเลยอ่ะปั๊มยาไม่ขึ้น
ไปยิงอะไรตรงนั้นเจ้า ตาย ตายหูยเอ้ย ต้องไปเอาแม็กซ์แล้ว
แต่ว่า ออกเปิดราคา ออกเปิดราคา
แม่เวทขาว
เข้าตีไหม เข้าที่
เจ้าให้
โอ้โห ไม่มีแม็กเลยเนี่ยทางนี้เลย
ไอ้ผู้หญิง เจ้ายิงข้า
เก็บของแบบโง่ๆครับ
ไม่รู้เพราะกูมีบัตรเปล่า ไอ้ไอ้อะไรวะ
ขอกินน้ำมันเหนื่อย
ไอ้หมวกส้ม
เข้าวะ
มามากูสิบเอ็ด
ไอสัตว์สามนัด เสือบ้อง ตายแน่ กินน้ำ ล่อปะวะ เฮ้ยเฮียเสือเสือบ้องตายตาย เกาะกูสัตว์ ใครมาวะ
บักตีกันดีกว่าบัก
เรากูแน่มันล่อกูแน่
บักหินแล้วมาตีกันดีกว่า รับตี้รับตี้นายรับตี้
ตายสัตว์ รู้จักเสือบ้องน้อยไป
นายรับตี้ดิรับ
โอ้ย
นายรับตี้ดิมึงไม่รับกูแบนอีก
ก็แรก ก็แรกมันอะไร หนึ่งไอ้เพชรอะ
เสือบ้องไปยากแล้วเสือบ้อง
ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ไอ้บักไอ้เหี้ยไอ้บักลูกกะหรี่
โอ้ย
เออรับลูกกะลีไอ้สัตว์มึงจะตี้กับกูไหม
ไอ้บักลูกกะหรี่ ไอ้บักลูกกะหรี่ ไอ้บักลูกกะหรี่
มึงกับ บัก
ลูกกะหรี่
ตาย
ไอ้บักลูกกะหรี่ไอ้บัก ลูกกะหรี่ บักลูกกะหรี่ไอ้บักลูกกะหรี่ ไอ้บักลูกกะหรี่ไอ้บักลูกกะหรี่ไอ้บักลูกไอ้บักลูกกะหรี่
สับสองนัดทำเหี้ยเนี่ย
มึงอะบักกะลี
ไอ้บักลูกกะหรี่ไอ้บักลูกกะหรี่ไอ้บักลูกกะหรี่
ไปแล้วเสือบ้องดีแล้วเสือบ้องไม่อยู่แล้วปืนสั่น
ยิงกูเนี่ยเนี่ย วิ่งอ้อม
เอ็กไม่มี
บน เออไอ้บักลูกกะหรี่ไอ้บักลูกกะหรี่
ไปแล้ว
ไอ้บักลูกกะหรี่ไอ้บัก กะหรี่ไอ้บักลูกกะหรี่บักลูกกะหรี่บักลูกกะหรี่ ไอ้บักลูกกะหรี่
รับตี้นายรับตี้
สงสัยเสือบ้องจะอยู่ไม่ได้
กะหรี่
เพื่อนกันดีกว่า
แล้วไปแล้ว
ไอ้บักลูกกะหรี่ บักลูกกะหรี่ไอ้บักลูกกะหรี่
สำหรับใครที่อยากอยู่แคนนะครับเล่นเคียววิล
รับตี้รับตี้รับ
สนใจทักเฟซมาได้ใต้ลิงก์นี้เลย หรือจะมาลงกับเสือบ้องในแมปสตองโฮนะครับ
ตายหนึ่ง
ก็อย่าลืม subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ